สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนะคะ มีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับกินอาหาร ห้า กลุ่มที่ช่วยบำรุงสายตานะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โรคโควิดของเราทุกวันนี้นะคะ อาจจะทำให้เราอาจต้อง work from home หรือเรียนออนไลน์นะคะ ทำให้มีการจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจอโทรศัพท์ เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ ห้องบรรณารักษ์นะคะ จึงได้ไปค้นหาอาหารที่จะช่วยบำรุงสายตาเพื่อให้สายตาของเรานะคะ ดวงตาของเรานั้นมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ อาหารที่ช่วยบำรุงสายตานะคะ ได้แก่ วิตามินซีค่ะ ซึ่งเราจะพบในมะขามป้อม พริก พืชตระกูลส้ม มะนาว ฝรั่ง และผักนะคะ อย่างเช่น คะน้า ผักโขม กะหล่ำปลีค่ะ ลูทีนค่ะ จะมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ จะพบในอะโวคาโด ผักโขม ข้าวโพดค่ะ ไลโคปีนค่ะ จะเป็นสารสีแดงนะคะ ที่พบในมะเขือเทศ ฟักข้าวค่ะ แอนโทไซยานินนะคะ เป็นสารสีม่วง พบในทับทิม กะหล่ำปลีม่วง มะเขือม่วง ข้าวกล้องสีม่วง ข้าวเหนียวดำค่ะ และโอเมก้าสามนะคะ หรือกรดไขมัน จะพบในปลานะคะ เช่น แซลมอน ทูน่า ปลาสำลี ปลากระพง ปลาดุก ปลาสวาย ปลาช่อน และปลาสลิดค่ะ ค่ะ ทุกท่านอาจจะไปค้นหาอาหารห้ากลุ่มเหล่านี้นะคะ บำรุงสายตาของเรากันค่ะ แต่อย่างไรแล้วนะคะ เราควรที่จะมีการพักสายตาทุกๆครั้งในการเรียนหรือการทำงานนะคะ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงที่เราดูคอมพิวเตอร์นะคะ เราอาจต้องพักนะคะ สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ โดยการหันไปดื่มน้ำ ยืดเส้นยืดสาย มองต้นไม้ที่มีสีเขียว หรือประคบดวงตาด้วยผ้าเย็นค่ะ ค่ะ อย่างไรแล้ว โรคโควิดก็อาจจะอยู่กับเราไปอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพของเราให้มีความแข็งแรงในทุกมิติค่ะ สำหรับวันนี้ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ